อันนี้ส่งมาให้เปลี่ยนลูกปืนกลับนะครับ ดูเคสนี้ไว้เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับรอก DC ที่เอาไปใส่ลูกปืนเซรามิกนะเสียงมันก็จะเป็นอย่างนี้ ดังไหม เวลาเรากอเหยื่อกลับก็จะดังเลย นี่คือเสียงลูกปืนนะครับ เห็นไหม ส่วนนี้ก็ เป็นลูกปืนเก่านะครับที่ขอเล่าก่อน เจ้าของรอกคนนี้ติดตามเพจผมมาระยะหนึ่งนะครับเจ้าของน้าคนนี้ติดตามเพจระยะหนึ่งแล้ว เขาจะส่งรอกไปล้างอีกที่หนึ่งนะครับส่งรอกไปล้างอีก เจ้าหนึ่งนะฮะ แล้วก็ น้าคนที่เขาล้างเขาก็แจ้งเปลี่ยนลูกปืน2ลูกนะครับ ผมก็มาดูลูกปืนมัน ไม่ได้เสียอะไรนะเพราะว่าลูกปืนไม่ใช่ลูกปืนเดิมนะเขาถึงเปลี่ยน นะครับ ผมก็ว่ามันลูกปืนเดิมนะ เนี่ยเดิมไหมเดิมนะ ลูกปืนแท้เลยนะเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นลูกปืนแท้นะแต่ถูกแกะฝาไปนะครับ เนี่ยก็เป็นลูกปืนแท้นะแต่ถูกแกะฝาไป เนี่ยอย่างเงี้ยแท้นะครับ Shimano เลยนะครับ ลูกนี้น่าจะเป็นลูกปืนประคองทรงพิเนียนนะตัวบนนะอันนี้ก็เป็นลูกปืน spool ฝั่งชิปนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องใส่ลูกนี้กลับไปนะครับ คู่นี้ใส่กลับไปดู ฟังเสียงแล้ว น้าเจ้าของรอกเขาว่ามันดังนะไม่ประทับใจนะเนี่ย DC ใครจะไปใส่ ไอ้ลูกปืนเซรามิกนะเนี่ยก็ดูไว้นะครับเสียง มันอย่างเงี้ย นะครับ ความลื่นมันก็โอเคอะลื่นอยู่กับลูกปืนเซรามิกนะครับแต่ว่า ระบบ DC รอกเป็นระบบ DC นะครับมันช่วย คุมฟู่นะครับไม่ให้มันลื่นเกินไปนะครับแต่เราดันไปใส่เซรามิกให้มันลื่นมันเหมือนมันย้อนแย้งกับระบบมันนะครับ มันน้าคิดดูดิรอกมันพยายามจะไม่ให้ลื่นเกินนะครับเพื่อที่สายจะไม่ฟู่ระยะต้นระยะเราตีหวดออกตอนต้นเนี่ยครับเสียงชิปมันทำงานเนี่ยมันคือมันดูดอยู่นะครับ แล้วเราดันไปใส่เซรามิกให้มันลื่นๆนะมันเหมือนย้อนแย้งระบบมันยังไงไม่รู้นะ เนี่ยนะครับใส่แล้วมันก็มีเสียงบางคนก็ชอบนะลื่นๆนะบางคนก็รำคาญเสียงมัน อ่ะก็แล้วแต่ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับว่า เขาใส่ ลูกปืนอะไรอย่างไรเนี่ยฝั่งชิปนะครับ เนี่ยนะครับ ใส่เซรามิก ฝังชิปแบบนี้มาลูกหนึ่งครับ ลูกปืนเก่ามันก็น่าจะเป็นลูกนี้นะ ส่วนอีกลูกหนึ่งมันต้องเปิดฝาครับก็เดี๋ยวมาเปิดฝาดูกันนะครับว่าเขาทำอะไรไปบ้างนะครับ วันนี้เรามาแก้ไขไม่มีอะไรมากแค่เปลี่ยนลูกปืนกลับนะครับก็ทำคลิปให้ดูนะครับใครจะ เอาพวก Antares ไปใส่เซรามิกอะไรแบบนี้ก็ดูไว้นะครับว่าเสียงมันจะประมาณนี้นะครับรับได้ไหมไม่ได้รับได้ไม่ได้ยังไงก็แล้วแต่เจ้าของรอกตัดสินใจนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู ผมเปิดฝานี้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงบ้างนะครับ อ่ะก็แกะเสร็จแล้วนะครับภายในก็ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมแกะ ล้างให้ใหม่นะ ส่วนลูกปืนใต้เสานี่ คิดว่าน่าจะยังเป็นลูกปืนเดิมอยู่นะครับ ก็ไม่มีสากไม่มีลื่นอะไรนะครับไม่มีสะดุดอะไรนะครับปกตินะครับ ส่วนที่ผม สันนิษฐานไว้นะครับก็ นี่นะครับลูกปืนที่มัน อยู่ในนี้นะครับประคองเฟืองพิเนียนนะครับ มันไม่ใช่ลูกปืนแท้นะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็ ลองเทสดูนะครับ ผมบอกเลยนะครับ กระด้างกว่าเม็ดที่ถอดออกอีกครับกระด้างกว่าเม็ดนี้อีกนะครับ เม็ดนี้ดีกว่าเยอะนะครับ ก็อย่างที่สันนิษฐานไว้นะ2เม็ดเนี้ยที่ ช่างเขาเปลี่ยนออกเดี๋ยวเราจะใส่กลับไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะล้างใหม่ใส่จระบีใหม่ทั้งระบบและทั้งตัวเลยนะครับส่วนไอ้2ลูกนี้ก็คือลูกที่เขาใส่ไว้เนี่ย ลูกปืนประคองเฟืองพิเนียนหรือถอดออกนะครับแล้วก็ลูกปืน spool ที่ มันเป็นเซรามิกปอกสีส้มนะครับจะต้องถอดออกนะครับเพื่อจะได้ไม่ดังนะครับเวลาหมุน ส่วนลูกปืนใต้เสาเนี่ยปกตินะ เดี๋ยวผมเช็คลูกปืนประคองเฟืองพิเนียนตัวใหญ่ตัวล่างนี้ก่อนว่าเป็นยังไงนะแต่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วมาดู อ่ะก็ล้างเสร็จแล้วครับนะ เดี๋ยวจะมาประกอบนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าประกอบแล้ววางเฟืองแล้ว เป็นยังไงนะครับ ส่วนลูกปืนใต้เสานะฮะแล้วก็พวกลูกปืน ประคองเฟืองพิเนียนตัวใหญ่เนี่ยนะก็ไม่เป็นไรนะครับ ล้างลื่นดีนะครับล้างแล้วลื่นดีลูกปืนประคองเสา นะครับ ส่วน ไอประคองเฟืองพิเนียนตัวบนตัวเล็กเนี่ยก็เปลี่ยนลูกปืนเก่ากลับไปนะครับลูกปืนที่เขาเปลี่ยนมาใหม่มัน ผมหมุนดูแล้วมันกระด้างกว่าอีกนะครับ กล้องโฟกัสไหม เนี่ยลูกนี้นะครับ เนี่ยลูกปืนแท้มันจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะเป็นเส้นเห็นไหมเนี่ยมันมีเส้นสองเส้นนะเห็นไหม ลูกปืนประคองเฟืองพิเนียนของ Antares นะ ตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยนะมันจะต้องมีเส้นแบบนี้นะ อันนี้ไม่มีต้องเปลี่ยนออก ใส่ของเดิมกลับไปอันนี้ก็ล้างใส่น้ำมัน iOS ไปให้แล้วนะครับตัวนี้ล้างเป็น iOS นะครับจระบี iOS นะครับของผมบอกได้ใช้จระบีอะไรผมบอกได้หมดนะไม่มีความลับนะครับ บริษัทไม่มีความลับนะบอกได้หมดเลือกได้ด้วยจะอยากใส่ให้ใส่จระบีอะไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวประกอบวางเฟืองแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ครับก็วางเฟืองใส่จระบีเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าของรอกดูได้นะครับเผื่อสงสัยว่าผมใส่จระบีอะไรนะครับนี่ เป็น iOS นะครับแล้วก็จะปิดฝาแล้วนะครับลูกปืนที่บอก ข้างต้นคลิปก็ใส่กลับของเดิมไปหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่งานน้าเอกนะครับสะอาดนะครับ เรียบร้อยนะครับก็ เดี๋ยวปิดฝาแล้วเดี๋ยวมาหมุนดูกันว่าเสียงหายไหมนะครับ คิดว่าน่าจะหายนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลย ก็ปิดฝาเฟืองเรียบร้อยแล้วนะครับปิดฝาเรียบร้อยแล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรแค่เอาลูกปืน อะไรลูกปืนเดิมของมันนะลูกปืนแท้มันใส่กลับไปนะครับเป็นสแตนเลสนะแล้วก็เปลี่ยนเอาลูกปืนในเซรามิกไอ้ที่มันดังๆเนี่ยออกไปแค่นั้นเองนะครับ มันก็กลับมาเงียบเหมือนเดิมแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรรอกมันไม่ได้เสียอะไรนะครับ ปัญหามันก็แค่มีเสียงมาแค่นั้นเองนะครับตัวนี้ ก็ล้างเป็นจระบี iOS นะครับ ฟังเสียงชิปหน่อย ก็ปกตินะครับ ก็แก้ไขปัญหาที่ว่าเวลานั่นแล้วมันมีเสียงดังลูกปืนนะครับก็จบไปนะครับ ใครอยากให้เลขล้างรอกก็ทักข้อความเพจมานะครับผมขอบคุณมากครับ